เลอค่าคู่ควรของคนรักอาหาร สุดคุ้มกับภาพสี่สีทั้งเล่ม อัดแน่นกับเมนูบายยิ่งศักดิ์ทุกแผงทุกสองเดือนกับ Food News
เมนูแรกนะคุณผู้ชม เราจะนำกุนเชียงมาผัดกะเพราให้รสชาติมันแซ่บแซ่บแล้วรับประทานคู่กับข้าวแล้วก็ไข่ดาวนะครับ For the first menu, I will show you how to use the Chinese sausage stir fry with basil leaf and a spicy by chili and serve with rice and fried egg. For this recipe, the best trick is you have to boil the Chinese sausage until it's cooked first because the time for us to fry is very fast, okay? วิธีที่ดีที่สุดสำหรับการทำกุนเชียงผัดกะเพราก็คือคุณผู้ชมนำกุนเชียงไปต้มซะก่อนนะ เพราะว่าเราผัดแป๊บเดียวเท่านั้นเอง แต่ถ้าหากคุณผู้ชมมาทอดกุนเชียงนานๆ ไม่แน่ใจกุนเชียงอาจจะดำก็ได้ A little bit garlic กระเทียมสับ and bird eye chili chop. Then fry just a few seconds and you add Chinese sausage ใส่กุนเชียงลงไปเลย Usually the Chinese sausage is a little bit sweet already. They got sugar content inside. So if you fry long time, it's cause of black and burn. มันมีน้ำตาลอยู่ในกุนเชียงนะคุณผู้ชมผัดนานสีสันมันจะแบบดำคล้ำรับประทานไม่ได้ Ground pepper พริกไทยป่น น้ำตาลทรายนะคุณผู้ชมนะ ใส่ไปนิดหน่อย ผัดกะเพราหวานๆนิดๆ and seasoning sauce Healthy Boy brand just a little and please don't forget oyster sauce thick oyster sauce Healthy Boy brand also อย่าลืมซอสปรุงรส แล้วก็ซอสหอยนางรมเข้มข้น ผัดสองอย่างให้เข้ากันคุณพระคุณเจ้า แค่นี้ก็จวนจะเสร็จแล้วนะเนี่ย And then just stir fry like this. Very easy. And basil leaf, the fresh one. I'm not add any water, you see. Now finish already. Ready to serve. Oh my God, very good smell. Ah. Can serve now.
If you have a time, you have to prepare deep fried basil leaf for topping or decoration. มีเวลาก็ทำนะคุณผู้ชม ใบกระเพราทอดกรอบๆสำหรับแต่งหน้าสักหน่อยหนึ่ง Fantastic, very fast and easy and serve in a minute. คุณผู้ชมตื่นเต้นระทึกใจจริงๆ เป็นจานด่วนที่เสิร์ฟได้ในเวลาไม่กี่นาทีนะครับ
ตื่นได้แล้ว ตื่นได้แล้ว สาวสาวๆจ๋าอาจารย์ยิ่ง
ประสบการณ์ที่มากกว่า โอกาสดีๆที่ดีกว่า เปิดแล้ววันนี้โรงเรียนธุรกิจการอาหารไทยและนานาชาติ รับสมัครนักศึกษาระดับปวชและหลักสูตรระยะสั้น
เปียมั่นใจว่าจบจากทีฟ่าเปียจะเป็นเชฟที่ดีในอนาคตได้ค่ะ
แล้วคุณจะสัมผัสได้กับคำว่ายิ่งกว่าเกิดขึ้นกับคุณ รายละเอียดเพิ่มเติม สาขากรุงเทพ ศูนย์ สอง หก แปด สอง เจ็ด หก สี่ สี่ สาขาเชียงใหม่ ศูนย์ ห้า สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม เจ็ด แปด เก้า และ ดับเบิลยู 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 ดอท ยิ่งศักดิ์ฟู้ด ดอท คอม